เรียกว่าถ้าไม่โด่งดังจริงนะครับ FIVB สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ คงไม่เอาไปลงข่าวนะครับผม ล่าสุด FIVB ลงข่าวนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอีกแล้ว โดยรอบนี้นะครับกล่าวถึงกัปตันสาวมือเซตของทีมชาติไทยเราพรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ โอ้โห โดยนำไฮไลท์จังหวะที่พรพรรณกระโดดเซตมือเดียวมาฝากทุกคนกัน พร้อมกับมีข้อความบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งแอดมินแปลได้ดังนี้ ระวังพรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตสาวทีมชาติไทย ซึ่งเธอเนี่ยกำลังจะจบฤดูกาลในลีกโรมาเนียเร็วๆนี้กับสโมสรราพิดบูคาเรสต์รู้ไหมพวกเราคิดถึงและเรารับชมการเซตบอลของพรพรรณไม่ไหวแล้ว ซึ่งเราจะได้รับชมฝีไม้ลายมือของพรพรรณได้ในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกเร็วๆนี้ โอ้โห งานนี้นะครับก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากถึงพรพรรณ เกิดปราชญ์และก็ชื่นชมฝีมือของเธอนะครับผมรวมไปถึงแอดมินช่อง Hot Volleyball ด้วย ที่อดใจรอรับชมพรพรรณไม่ไหวแล้วนะ นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับนำมาฝากทุกคนกัน มีอีกก็จะเล่าอีกครับผมสำหรับคลิปนี้นำเสนอเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ